แล้ว
อ่า
ในแต่มันได้ตัวกลับเนอะทั้งล่างทั้งบน
เป็นตัวกลับ
ครับ
ก็ถือว่าเข้าอยู่เลย
เข้าเลย
นี่ตายาให้สามห้า กับห้าศูนย์
ครับ ครับ
งวดนี้เป็นไงได้หรือยัง
ไทย ได้แล้ว
เอาได้แล้วเขียนให้ผมได้ไหมได้ไหม โอ้เอาไปดูก่อนไปดูก่อน งวดที่แล้ว
ครับนี่
มานี่มานี่สวัสดีครับตายาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นยังไงเห็นงวดที่ผ่านมาเห็นมาเข้า
มา สวัสดีครับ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  ข้าวครับ
ฮะเข้ากี่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยบ่
ข้าว ครับ
อย่าไปไหนบอกให้ฟังก่อน งวดว่าหันเข้าทั้งบนทั้งล่าง
ล่าง ครับแต่กลับตัวกลับ
ฮะ
ตัวกลับ
เข้าตัวกลับ
กลับตัว
ให้ให้ตัวไหนบ้างเห็นว่าเข้าทั้งบนทั้งล่าง
สามห้าแต่ มันมันมีห้าศูนย์ก็แต่มันอยู่
มีห้าศูนย์กับศูนย์ห้า
ครับ
ให้เนาะ นี่ไง นี่ไงบ้านเลขที่ตาจันนี่ไง สามห้าห้าสาม สามห้าห้าสาม อันนั้นให้กี่ตัวให้กี่ชุดมันได้มาตาม
ไหนหมดนี้
มาหมดที่แล้ว
เสร็จแล้ว
อ่า
ในแต่มันได้ตัวกลับเนอะทั้งล่างทั้งบน
เป็นตัวกลับ
ครับ
ก็ถือว่าเข้าอยู่เลย
เข้าเลย
ก็ถือว่าเข้าอยู่เนาะ
ไอ้ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะมันมันเข้า
ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
แต่มันอยู่ไอ้ศูนย์ห้ามันอยู่บนเนาะ
ศูนย์ห้ามันอยู่บน
ครับ
ทีนี้ตายาให้สามห้า กับห้าศูนย์
ครับ ครับ
งวดนี้เป็นไงได้หรือยัง
ไทย ได้แล้ว
เอาได้แล้ว โอ้ได้แล้ว
ได้แล้วจนจานสมุดปล่อยไปแล้ว
บัว
ครับ
ได้ตัวไหนผมยังไม่เห็นเลยผมยังไม่เห็นเลย
นู่นเขียนไว้ตรงนู่น
เห็นตรงไหนตรงไหน
นู่น
เขียนให้ผมได้ไหมได้ไหม โอ้เอาไปดูก่อนไปดูก่อน ตาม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 ตายาคนโอ้พี่น้องเพิ่งขึ้นหลายแต่ประเทศอย่างนี้ ฮะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ จุงกระจุงกระจุงกระสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จุงกระจุงกระกรุบกรุบเคลีย
ผลผล
ฮะตัวไหนตัวไหนของตายาเนี่ย
นี่แหละครับ
โอ้ที่เด็ด
ตามมาเอาทีเด็ด ทีเด็ดตายาครับ
ฝน
ประจำ
เปียก
ทำไมเปียกหมดแล้วนี่
เปียกหมดนี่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 
ฮะ
ประจำหลักกิโลของเรา
อ๋ออันนี้เดี๋ยวอันเก่าใช่ไหม
สุดท้าย ครับตัวเก่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอดู หลักฐานก่อนเอาวางตัวนี้ หลักฐาน
นี่
หลักฐานอันหลักฐานอันเดิม
ลงไว้เลยลงไว้เลย
วันที่ วันที่สิบหกก หาย
หายกอไก่หาย
ขอควาย
กค
กอคอ
หาย
ให้ล่างศูนย์ห้าหนึ่งเก้า อันนี้เป็นบนป่ะ
ครับบนครับ
บนห้าศูนย์ สามหนึ่งสี่สองหนึ่ง ออตายโอ้อยาออย่างนี่ อตายา อะไรเนี่ยสามห้า
ครับ
งวดที่แล้ว
ครับนี่
มานี่มานี่คืออะไร
อันนี้ตัวหนุน
ตัวหนุน
ครับ
ตัวรอง
ตัวรอง
โอ้ตัวรองเป็นตัวหนุน <laughs> ตัวหนุนเป็นตัวรองใช่ไหม
ครับ ตัวหนุนตัวรองเนาะ ครับ
ตัวหนุนสามห้า
โอ้โห ตัวหนุนอันนี้คือเป็นของอันเก่านะครับของตายาของงวดที่แล้วเด้อให้ดู
อันนี้งวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้ว งวดที่แล้วที่ตาย่า
นะครับอ่ะมาดูของงวดวันที่
ตาย่าประจำหลักกิโลครับ
งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตายาให้มาแล้ว สามเจ็ดศูนย์ ศูนย์สาม เจ็ดสองเจ็ดเก้า ล่าง ศูนย์เก้าสองเก้าห้าเจ็ด อยา หลักกิโล
ครับอาจารย์ย่าประจำหลักกิโลครับทุกยี่สิบสี่ชั่วโมง
แม่นแน่นอนฟันธงตัวไหนครับงวดนี้
แม่นครับ
ศูนย์สามเจ็ดสองเอาวงกลมวงกลม วงกลมให้หน่อยเอาเอาตัวนี้เอาตัวนี้ได้ได้เอา เอาวางไว้เลยวางไว้เลย
หมึก หมึกหมึกมันเขียนออกดิ
เออเอาตายาวงกลมให้หน่อย มันต้องตายามันถึงจะขลัง เออเอาวงกลม นี่ เจ็ดสอง ศูนย์สาม บนล่างเลยใช่ไหม
ครับ
อ่ะนะครับจัดไปเลยนะครับสำหรับตายาหลักกิโล แดง จึงครึง
ยังยังครึ่ง
แดงจึงครึงนะครับงวดนี้
นะครับเนาะจำกันได้เนาะครับเนาะตายาหลักกิโลแกสิอยู่เฝ้าหลักกิโลประจำครับ ก็บ่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงหรอกครับแกก็มีเวลารับเวลานอนเวลาไปเก็บเห็ดนำมัน
อืม
เห็ดออกหลายเด้อครับนี่ อยู่ใกล้ๆหลักกิโลนี่
เมาก็มี
บ่
แม่น
ตายาอันนี้เป็นอะไรเป็นความฝันหรือว่าเป็นอะไร เห็นตัวตัวเลขขึ้นมาขึ้นชอบหรือว่าแบบไหน
อันนี้เห็นอยู่ในศาลครับตัวนี้
ศูนย์สามนะ
ครับ
ศูนย์สาม
ครับ
เห็นอยู่ในศาล
ครับ
สามเจ็ดศูนย์
ที่จริงนี่ผมเลขหวยออกปั๊บผม จะเขียนเลยนี่ผมเขียนไว้เลย
เขียนไม่เลย
ชอบไปเลย
คือชอบทันทีเลย
ครับ
ไม่มี คำนวณไม่มีอะไร
อันนี้ฝัน
ตัวไหนฝัน
ตัวนี้
ตัวเจ็ดสอง
ครับ ฝันได้ช้างเห็นช้างสองตัว
ฝันเห็นช้างสองตัว
ครับช้างก็เจ็ด
เอา ช้างเป็นเจ็ดบ่
สองตัวครับ
เอาช้างเขาไม่ตีเก้าอ่ะ
บอ
เอา มีต้องต้อง
นี่เก้าเก้าสองก็เก้าที่นี่
อ๋อเก้าสองสองเก้าก็มีอยู่
ครับ
ฝันเห็นช้างแต่ไม่ตีเป็นเจ็ดไม่ตีเป็นเก้านี่
ครับเห็นช้างลง
ฮะ
เห็นช้างสองตัวลงมาจากเขา
กี่ตัว
ผมตีเป็นล่างเลยดิสองนี่ตัวนี้
ฝันเห็นช้างกี่ตัว
สองตัว
เห็นช้างสองตัว
ครับ
ตายาตีเป็นเจ็ดสอง
ครับตีมเจ็ดสอง
อ๋อ ทำไมตีแปลกๆอย่างนี้เนาะ
ครับ
ช้างไม่ตีเป็นเก้านะเก้ากับหนึ่ง
อันนี้ก็เก้าสองมันเก่านี่นี่สองเก้า
อ๋อมามาเข้าเก้าสองล่างเหมือนเดิม
ครับ
เอาแล้วล่างชอบตัวไหนล่างอ่ะ
ล่างผมชอบตัวนี้ล่าง
ฮะ
ชอบตัวนี้
ล่างเจ็ดสอง
ครับ
บนศูนย์สาม
ครับ
แปลกนะดูหน่อย
นี่ล่าง
ในล่างอ่ะ
แต่ล่างแต่ผม แต่ผมฝันแล้วผมเอาเอาตัวนี้เป็นล่าง
เจ็ดสองนี่เป็นล่าง
ครับ
แล้วตัวนี้จะเขียนเขียนล่างล่ะ อันนี้
ครั้งแรกตัวนี้เนาะชอบตัวนี้
ชอบตัวนี้
วันนี้ฝันมาเห็นช้างลงจากเขาผมจะตีตัวนี้เป็นล่างเลย
อืม
ด้วยเขียนไม่ทัน
เจ็ดสองเป็นล่าง
ครับ
ออยาหลักกิโลให้แล้วนะครับสำหรับในงวดวันที่ หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามตัวชุดเดียวหางเดียวเม็ดเดียว
ครับ
สามเจ็ดศูนย์ ฟันไปที่ศูนย์สาม
ครับ
ล่างเจ็ดสอง
ครับ
ตัวเดียวเม็ดเดียว
ครับ
อันนี้เป็นอะไรนะตัวหนุน
ตัวหนุน
กองหนุนใช่ไหมเนี่ย
ครับกองหนุนแต่ผมโยนเป็นล่าง
อันนี้
<laughs> ครั้งแรกครั้งแรกผมชอบตัวนี้เนาะ
ตัวไหน
นี่ชอบตัวนี้เป็นล่าง
อ่า
แต่ฝันมาฝันว่าช้างลงจากเขาผมเอาเจ็ดสอง เจ็ดสองเป็นล่างเลยเพราะมันลงมาเนาะ ช้างมันลงมาจากเขา ผมตีแบบนั้น
อาจารย์ทำไมอาจารย์ยาตีช้างเป็นเจ็ด
ไม่รู้ แถวนี้ว่าตีช้างเป็นเจ็ดเนาะแถวนี้
แถวนี้นะ
ครับช้างก็เจ็ด
ช้างก็เจ็ด
ครับแถวนี้
บางที่เขาตีเป็นเก้าดิ
ครับ
แต่อาจารย์ยาตีเป็นเจ็ด
ครับ
เจ็ดสอง เจ็ดสองอยู่หลักกิโลเด้เจ็ดสองเนาะ
ครับ
งวดที่แล้วก็หลักกิโลก็ออกเด้
ออก
งวดก่อนก็ออกหนึ่งหก
ครับ
งวดนี้ก็ออกห้าศูนย์
เดี๋ยว
อยู่ที่ศาลก็
มันออกอะไรนะมันออกอะไรวันนั้นนะ
สามห้า ฮะ
ศูนย์ห้า
ไม่ใช่
สี่ศูนย์ห้า
สี่ศูนย์ห้า
งวดก่อนนะ
งวดก่อน
สี่หนึ่งเจ็ด
อ่า สี่หนึ่งเจ็ดกับหกหนึ่ง
กับหกหนึ่ง
เออ มันอยู่ในหลักกิโลทั้งหมด
อยู่ในหลักกิโลหมดเลย
ทั้งสองเลย
ครับ
งวดนี้ผมว่า
งวดที่มาก็หลักกิโลเนาะ
ครับ
ห้าศูนย์
งวดที่แล้วก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้าอยู่ในหลักกิโล
ครับ
ตอนนี้หลักกิโลอยู่ที่เดิมไหม
หายไปแล้วนู่น
หายไปแล้ว
อ๋อเขาย้ายแล้ว
ก็ย้าย
ทางหลวงเอาไปแล้ว
ทางหลวงเอาไปเก็บไปแล้ว
อ๋อ
เก็บไว้แล้ว
อ๋อเก็บไว้เลย
ผมว่างวดนี้ผมว่างวดนี้
เก็บไว้เลย
ตัวเลขในหลักกิโลมีสิทธิ์ออกอีก
ครับ
เพราะว่ามันเหลือหนึ่งแปดกับสองเจ็ด
ครับ
แล้วก็เจ็ดเก้า
แล้วก็สองศูนย์เจ็ดเก้า
สองศูนย์เจ็ดเก้า
ครับ
แล้วก็อยู่ที่ศาล บ้านเลขที่ตาเซตาจัน
ครับ
เนาะ
ครับ
มาเอาไปลุ้น บ้านเลขที่ตาจันเลยนะหนึ่งแปด บ้านเลขที่ตาเซก็สามห้ากับเจ็ดห้า มันเปียกหมดแล้วเนี่ยมันเปียกหมดแล้ว
ครับผมตอนนี้หลักกิโลก็ได้ย้ายมาแล้วนะครับ
เอา ห้อยไว้ห้อยไว้ดีๆ อุ้ยฝนตก โอ้ตายาเล่นอะไรดิรดน้ำมนต์บ่
ย้ายมา
เอา ตายาเลยเปียกหมดเลยดิ
ห้วยก่อน
ฝนตกเนาะหน้า
หลักกิโลเดิม
ฝนตกว่ารดน้ำมนต์เขาบ่
ฝนตก หน้าฝนตกรดน้ำมนต์
สองร้อยเมตร
เอาตายาฟันธงคงสุดท้ายเอาฟันธง
จากหลักกิโลเดิม
งวดนี้
สองร้อยเมตร
ตัวไหน
ศูนย์สามสองเจ็ด
มาดูสรุป
ศูนย์สามสองเจ็ด
ครับ
เลขของตายานะครับเนาะ
ครับ
ที่ชอบ
ที่ชอบ
ที่ชอบที่สุดใช่ไหม
ที่ชอบที่สุด
ที่ชอบที่สุดก็คือศูนย์สาม กับ เจ็ดสอง
ครับเจ็ดสอง
เจ็ดสองเจ็ดสองสองเจ็ดศูนย์สามสามศูนย์
ครับ ครับ
ที่ชอบ
ครับ
ก็น่าลุ้นเนาะศูนย์สามสามศูนย์
ก็งวดงวดที่แล้วแกให้เข้านะครับ
ศูนย์สามสามศูนย์ก็น่าไปลุ้นดูนะครับผมสำหรับอาจารย์ยาหลักกิโลนะครับ ลองมาตามดูเด้อนะครับ ไม่แน่งวดที่แล้วก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง แต่เป็นตัวกลับ
ครับ
นะครับผมอ่ะขอบคุณอาจารย์ยามากครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
มังหันได้เพิ่นหลายวะ
ผมสิเรียกบ่กลับ
อ๋อซื้อเลขบอกกลับก็กินข้าวบ่มีกลับตัว
ซื้อหาศูนย์ตัวเดียว ซื้อเรียก
ฮะ
ตัวเดียวเลยมัก
ซื้อเลขตัวเดียว
มักหาศูนย์ตัวเดียว
ห้าศูนย์บอกกลับเลย
บ่กลับ
โอ้ใส่ได้คักเนาะงวดนี้เอาไหมเด้อ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง